สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามกลับอีกที่เก่าหรอครับผม หาอยู่หากินกันไปครับผม ไม้นี่ บ่ทันได้มาใส่จักเที่ยครับ เป็น คลองต่อจากที่ผม มาใส่ปลาไหลครับมันไหลลงคลองต่อลงมานี่ครับผม ปลาหญ้าคาดอนเดียวนี่ครับผม บ่ได้มาใส่จักเที่ยหรอกครับลองมาเบิ่งครับ มันแห้งมันแล้งแล้วครับผม หาอยู่หากินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับผม ใส่ครับไว้ สิบหลังนี่แหละครับผม ใส่แล้วก็ บ่ได้มายามหรอกครับเมื่อคืนนี้ก็เลิกงานมา ลองมาเบิ่งครับผม มีโตมีแต้มบ่ ไปครับผมไปลุ้นไปชมนำกัน ว่าสิมานบ่มีแต้มให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งบ่ ไปครับ หลังแรกครับผม ไม้ทองปังงางครับ ยังไม่มีโตครับผม พลาดครับ หนูบ่หรือหยัง ไปครับผม กลับหายพี่น้อง โอ้ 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 มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อ่า ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เติบ ครับผม แต้มแรกครับ สวยครับสวย แต้มแรกมาแล้วครับผม บ่แห้วครับบ่แห้ว มีอาการครับมีอาการ มีวอมีวอแต้มสองพี่น้องแต้มสอง อ๋อ สวยสวยสวย ขอเก็บก่อนครับ ครับผม แต้มสองครับ มา ใส่งามๆครับผม ไปจับอยู่นี่ประมาณ ห้าสิบเก้าหลังครับ ตัวหลังหนึ่งผมใส่อยู่พูนครับผม นี่ครับเป็นปลาหญ้าครับผม หญ้าแห้งๆนะครับ อยู่นี่หลังหนึ่งครับผม โอ้ ติดเลี่ยงเลยครับติดเลี่ยงเลย สามหลังซ้อนครับผม มา หลังคักหมานครับ สวยครับใส่สวยนี่ก็ได้ เอาเก็บกันครับ ครับผม เห็นบ่พี่น้อง ย้อนแสงจังหน่อยครับ สามหลังซ้อนเลยครับผมเลี่ยงเลยครับ นะครับผม ไปต่อครับผมไปต่อหมานหมานสามหลังซ้อนเลยครับ อืม สี่หลังซ้อนครับผม อ้าวถู อู้ หนูหรือแมวนี่ครับผม ตายแล้วครับ เรียบร้อยครับผมดำปึ๊ด เดี๋ยวผมเก็บให้เบิ้งครับผม เรียบร้อยครับ ยาปรับผ้านุ่มครับผม อู้ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ดงหนูครับครับ ใหญ่พี่น้องใหญ่พี่น้อง เบิ่งหางครับ สี่สี่สี่หลังซ้อนครับผม หลังแรกพลาด สี่หลังซ้อนครับ เต็มถุงเลยพี่น้อง ไปต่อครับผม หลังนี้บ่เอาครับผมห่างกัน หนูตัวเดียวกันนี่แหละ ขอเก็บกันครับ น่าสิเหลืออยู่ สองสามหลังนี่แหละครับผม นี่บ่เอาครับผม นี่บ่เอาครับผม ขี่ใส่พร้อมพี่น้อง เก็บกันครับ เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับผมดอนนี่ บ่เอาครับผมนี่หลังสุดท้ายครับดอนนี่ นี่ครับ อีกดอนน้อยๆนึงครับผมนี่ เบิ่งแค่ นี่แหละครับผมป้ายยาค่าหน่อยเดียวนี่ครับผม ไปครับ เก็บหลังสุดท้ายเลยไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่ปูนครับผมทงหน้าครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่แหละครับผม บ่เอาครับผมบ่มี เอาเก็บก่อนครับหลังสุดท้ายแล้ว หูมันอยู่นี่ครับผม เออบ่มีหนูครับ สรุปผลงานให้เบิ่งเลยครับผมกับสิบหลังครับ สามแต้ม โลกลัวเกือบสองโลแล้วครับ จะใส่สวยครับผม ว่ามัน ดงครับดงเดียว สี่แต้มครับ บ้าหมานอยู่ครับ ก็คือเก่าแล้วครับผม ส่งไปให้พ่อให้แม่กินอยู่บ้านแล้วครับผมบ้านนอกเฮาหายากครับผมแถวบ้านนอกเฮา อันนี้ผมมา เฮ็ดงานครับผม เลิกงานมากอะไปหา ดักครับผม พ่อให้แม่อยู่บ้านกินแล้วครับ ครับผม สี่แต้มครับ กับสิบหลัง ดอนเดียวครับผมดอนหญ้าคาครับ มันๆครับผม